ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ย เสียงก็บ่ทันได้หาย ไปตลาดมา อันนี้ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า คะน้า กวาง คะน้าใหญ่มากอะทุกคน จักสิเฮ็ดหยังกิน เห็นมันงามก็ซื้อมา แล้วก็ อันนี้สาหร่ายเผื่อได้ต้มจืด อันนี้กระเทียมดองเผื่อได้ขันส้มผัก อันนี้ไอ้จ้าบอกว่าอยากกินกระดูกหมู ก็เลยซื้อกระดูกหมูมา นี่เอาไว้ต้มใส่ก๋วยจั๊บค่ะ หมูยออุบล หมูยออุบล แต่ว่าเฮ็ดอยู่ปทุม แล้วก็ อันนี้เฉาก๊วย จักซื้อหยังมาแน่เนาะทุกคนจ๋า วันนี้เป็น มื้อนี้ไปตลาดไอ้นี่ อันนี้กุ้ง ไปตลาดน้อย พรุ่งนี้ค่อยจะไปอีกตลาดหนึ่งนะทุกคน ซื้อมาให้ไอ้จ้า แต่ว่าอันนี้ อันวุ้น พี่จ๋าไปรับหมาย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว นี่ไข่ ไข่ใส่ อันนี้ไก่ ไอ้จ้าอยากกินไก่ ไก่อันหยังบ่รู้ล่ะ ซื้อไก่มาให้โตหนึ่งนี่ 100 กว่าบาทเนาะทุกคน เรามาดูไข่เรา เอามอไซค์ไปจ้า แว้นไป แต่ว่าบ่รู้ว่าไข่สิแตกบ่เนาะ ไปแวะไข่ที่ CJ นะทุกคน ไม่รู้ว่าไข่จะแตกไหม เรามารอดูกัน ไข่บ่แตกแสดงว่าเฮาดูแลรักษาเป็นเนาะ แต่ถ้ามันแตกนี่ ว้าว ไม่แตกนะทุกคน ยังดูแลได้อยู่ สรุปวันนี้หมด ไม่รู้หมดกี่บาทอะ ไปใช้คนละครึ่งนะ ใส่คนละครึ่งจ้า นี่ เราไปใช้คนละครึ่งกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเบิดเดือนเบิดปีก่อน นี่คือของทั้งหมดที่เราได้ วันนี้กินเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้ไอ้จ้าไปแล้วเนาะ เราก็เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ของที่เราได้มา เดี๋ยวจัดเข้าตู้ เสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำนอน พี่จ่ากลับมาพรุ่งนี้ก็จะประมาณ 7 โมง 8 โมงพู้นละจ้า ชีวิตทหารบ่เคยได้อยู่นำกันดอกจ้า วันหยุดก็บ่ได้หยุด วันธรรมดาก็คือวันธรรมดาทั่วไป บ่มีวันพิเศษ บ่มีวันหยัง เดี๋ยวเราจะเอาไข่เข้าตู้นะทุกคน ไข่ไซส์ M 111 บาท ถูกอยู่นะ มันลดราคาจาก 139 อะไรที่มันถูกเราเอาไว้ก่อน <laughs> กินบ่กินซ่างมัน อะไรที่ถูกเอาไว้ก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปจัดของเข้าตู้เย็นจ้า